อ้าวสวัสดีครับมาเจอผมนะครับวันนี้นะครับปีชาครับก็มาที่งาน Barber Cup นะครับปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะฮะวันนี้นะฮะก็มีทีมนะฮะที่จะมาร่วมรับแข่งกันนะฮะสิบหก ทีมด้วยกันนะฮะในวงการตัดผมเออตัดผม barber ของประเทศไทยเรานะฮะวันนี้นะก็มารวมตัวกันอยู่ที่สนามนี้นะฮะอยู่เย็นสเตเดียมนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศกันว่าแต่ละทีมเนี่ยเตรียมความพร้อมกันมายังไงบ้างนะครับผม
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ใบมีด Dorco เจมสัน คอนเน็ก Dcash
แนะนำตัวเองหน่อยครับจากที่ไหนเอ่ย
นายจันบาร์เบอร์ครับ
นายจันบาร์เบอร์แล้วเราชื่ออะไร
ชื่อหนึ่งครับ
กัปตันทีมของนายจันบาร์เบอร์นะครับคุณมาจากไหนกัน
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีไม่ไกลมากเท่าไหร่
ใช่ครับ
ความมั่นใจเป็นยังไงมั่งลองพูดให้ฟังดีแล้วไปเตรียมพร้อมมาเป็นไงมั่ง
แชมป์ครับ
วันนี้แชมป์นะครับเอาพูดเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้
แชมป์ครับ ขอบคุณรายการนะครับเจมสันนะครับผมแล้วก็ BarberBrain นะครับแล้วก็ Dorco นะครับผม Dcash นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้มาตลอดนะ ผมเป็นสอนนักเรียนก็ให้นักเรียนใช้ด้วยครับ
ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ
Gentle Woman ครับฟิตมาก
ฟิตมาก
น่าจะได้ที่หนึ่ง
แข่งกับทีมอะไรบ้าง
ทีมทีมชื่อว่าทีมอะไรครับ
เราฝากบอกอะไรครับหน่อย
ก็ต้องทำใจนะครับทีมผมเก่ง
ทีมไหนคู่แข่งทีมผมเจอแน่
จะฝากอะไรคู่แข่งหน่อยไหมฮะ
ฝากยาถ่ายดีกว่าฮะ
ทีมคิมุจิครับเจอกับทีมพี่บิลลี่ครับเธอก็ระวังไว้นะครับพี่ ตึงๆครับทีมผมตึงๆเท่านั้น
ระวังขาใช่ไหม
ระวังขาเลย
สวัสดีครับผมนายโจ้กรุงเทพแต่งผมครับอยู่ทีมดองโคกรุงเทพแต่งผมครับผมก็เต็มร้อยนะเกินร้อยอ่ะกะว่านัดนี้จะลงแข่งสี่รอบเลย
สี่รอบเลยโอ้โห
พอฟิตมาดีขำๆครับขำๆสนุกสนานด้านหลังนี่น้องๆในทีมนะยังยังยังมายังมาไม่ค่อยครบเท่าไหร่แข่งแบบกระชับมิตรดีกว่านะอย่าเอาถึงตายเลย
ครับวางแผนเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับผมก็ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังพูดไม่ได้ครับเหลือครึ่งหนึ่งก็ต้องรอดูว่าแรงกับ skill อะไรจะเหนือกัน เขามี skill เรามีแรงไม่ใช่เขามีแรงเรามี skill
แรงจัดเลยว่ะ
ครึ่งแรกสองศูนย์
มีแก้เกมไหมครับมีแก้เกมยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวค่อยปรับปรับกันนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัว
Barber Cup twenty twenty-three
Yeah Jameson Connect
นี่ครับ บาดเจ็บมาครับ แย่ผิดรูฮะ
โอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศงานนะฮะ Thailand Barber Cup สองพันยี่สิบสาม นะฮะวันนี้นะฮะตามผมมาเลย เดี๋ยวจะพาไปหาสาวๆสวยๆนะครับไปดูว่าในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลย นี่ทักทาย
ระวังกันด้วยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ
นี่ทักทาย เอ็ม ซี กันก่อนเลยนี่
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้งานวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็สนุกสนานนะครับ ผู้เข้าร่วมงานเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผมเองหรือว่ากองเชียร์เอง
พอแล้วพอแล้วอยากฟังผู้ชายแค่นี้เอาผู้หญิงด้วย
ก็ตอนนี้นะเรามีแข่งขันทั้งหมดสามสนามสนาม A สนาม B สนาม C นะแล้วก็ตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหนึ่งต่อ
บรรยากาศนะครับ
ขอบคุณครับนี่นี่คือผู้สนับสนุนนี่ผู้สนับสนุนจาก Dorco ใบมีดโกนจากประเทศเกาหลีนะครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆช่าง barber ทั่วประเทศไทยหน่อยกับงานนี้ Thailand Barber Cup สองพันยี่สิบสาม ครับ
ทุกคน
ผู้บริหารนะฮะ
กระชับมิตรกันค่ะ
ครับ
แล้วก็เตะบอล
เราจะทำ
หนูดูบอลไม่เป็นนะหนูดูบอลไม่เป็น
อ๋อดูบอลไม่เป็นนะไม่เป็นไรฮะแค่สนับสนุนก็สุดยอดแล้ว โอเคขอบคุณครับ
สนุกมากค่ะ
นี่อาจารย์โจ้นี่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่มีครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศการแข่งขันนะฮะตอนนี้โอ้โหเตะกันอย่างเอาจริงเอาจังมากโอ้โหโอ้โห ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ฝั่งนี้ดีกว่าดูกองเชียร์ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ยเจอเจอนักบอลเจอนักบอล
นักบอลครับ
ทีมทีมอะไรครับเนี่ย
BarberBrain ครับ
โอ้โหดูสเต็ปขาด้วย
ยังไม่เตะ
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
สบายวันนี้โอ้โหสบาย
เป็นไงบ้างครับนี่ทีมทีมครับทีมอะไรครับ
คิมูจิครับ
คิมูจิ
ครับผม
อีกืออีกือไต้ไต้อะนะครับ
ผม
ตอนนี้เป็นไงสกอร์เป็นไง
โดนนำหนึ่งศูนย์
โดนนำหนึ่งศูนย์นี่ทีมอะไรครับแข่งอยู่เปล่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับอยู่ทำไมครับออกไปสิครับ เราเล่น เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตีนเนี่ยนี่กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เอาขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ เชียร์ทีมอะไรอยู่ฮะ ทีมเธอ นี่ดีกว่านี่สัมภาษณ์ดีกว่า
ไบเป็ดไบเป็ด
ทีมทีมแข่งอยู่เปล่าฮะ
พักครับ
อ๋อพักเหรอ
ครับผม
ไม่อยู่ไหม
ชนะทีมผมชนะไปแล้วนัดแรกนัดแรกชนะฮะ
อ๋อนัดแรกชนะไปแล้ว
ครับผมผู้จัดการนี่ฮะ
อ๋อนี่ผู้จัดการ
สวัสดีครับผม
โอ้ยแม่งนึกว่ามาเฟีย ตอนนี้ทีมเป็นไงบ้างทีมเป็นไงบ้าง
หนึ่งศูนย์ครับผม
นำอยู่ใช่ไหม
เล่นเมื่อกี้บอกเลยว่าเล่นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวรอบต่อไปจะให้น้องๆเล่นจริงกันแล้วครับผม
โอ้โห อย่างมาอย่างเอาเลยทีมนี้
เจอรอบต่อไปครับ
นี่ฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เอาขอเสียงกองเชียร์อีกทีนึงได้ไหมขอเสียงกองเชียร์อีกทีนึง น้องๆน่ารักน่ารักนะแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะนกจิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อใบเตยนะคะ
วันนี้มีเกมอะไรมาให้คนที่มาร่วมงานเล่นกันฮะ
วันนี้เกมเยอะมากค่ะเพราะว่าสปอนเซอร์เยอะมากค่ะแต่ว่ารอบนี้นะคะก็คืออันนี้เลยใบมีดดองโก้นะคะสำหรับเกมวันนี้ให้เป่ายิงฉุบใครชนะได้ตัวนี้ใครแพ้ได้ตัวนี้ค่ะ
อ่า นี่เราได้ผู้ร่วมสนุกแล้วสองคนนี้ อ่ามาจากร้านไหนมาจากร้านไหน
ร้านบาร์เบอร์บี
บาร์เบอร์บีบาร์เบอร์บี
มาสเตอร์ barbershop
มาสเตอร์ barbershop อ่ะโอเคเกมมันง่ายมากก็คือทำไงนะปังฉุบใช่ไหมใครชนะได้แค่ใบมีดเอ้ยใช่ใครแพ้ได้แค่ใบมีดใครชนะได้คู่ไปเลยใบมีดกับด้ามมีดอ่าโอเคเริ่มเลยครับ
อ่า
เฮ้ยคนนี้ชนะเว้ยเฮ้ยเอามอบเลยครับมอบเลยครับ ด้ามมีดดองโก้นะฮะใบมีดจากเกาหลี
นี่คนนี้วอร์มดีกว่า
เหี้ยเหมือนครั้งก่อนเลย
แล้ว เขาที่แล้วเป๊ะเลย
ครั้งที่แล้วเป๊ะเลย ตาย
โอ้โหดูนี่
อ่ะปลาส่งลงไป
ไม่เมื่อกี้ยังเห็น ฟิตอยู่เลยนะ
เฮ้ยเขินไข่เดี๋ยวเป็นเหมือนกันที่แล้ว
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
การแรงสู้ไม่ไหว เราก็ ทักษะเราก็สังขาร
อีกครึ่งหลังนี้เอาอีกกี่ลูกดี
ไม่น่าจะได้สักลูกพี่
โอ้
เต็มๆยังไม่เข้าเลย
หลัง
หลังน่าน่าจะผ่อนๆแล้วครับเพราะว่าก็แบบต้องเน้นเน้นแรงไว้แบบเกมมองถึงเกมถัดไปเลยครับพี่เก็บแรงไว้หน่อยนิดนึงขอบคุณมากครับ
โจนจะเป็นคนเตะคนแรกนะส่งเข้าประกวดคิดว่าโดนไหม
โดนพี่โดน
โดนคาน
โดนไอ้เนี่ยโดนป้ายพี่ข้างหลัง
โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
เดี๋ยวเขานับหนึ่งสองสามแล้วเตะนะ
เตะเตะเตะโดนไหมพี่
เตะพี่ผมเตะผมเนี่ย
อ้าว
มีปัตเตอร์เลียนเลโอนะครับ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำแก้วน้ำ
ไฮโดรแฟลต
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปดูของรางวัล
อ่ะหนึ่ง สองพร้อมยัง ครับพร้อมยังพร้อมนะ หนึ่ง สองเตะชนคานนะครับผมหนึ่งสองสามเริ่มครับ เรียบร้อ ไม่โดนนะครับ
ออสตาพัทยา
อ่าออสตาพัทยานะ พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับผม
อ่าโอเคนับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม เกือบไปนะครับ
มารอบูธเจมสันอย่างเดียวเลยครับห้าโมง
เป้าหมายชัดเจน
ผมนั่งรอ ยังไงห้าโมงไหมใช่
เป้าหมายชัดเจน
ห้าโมงครับ แต่เชียร์ทุกคนครับหนกหนกครับหนกหนก
โอ้โหวันนี้นะฮะต้องบอกว่าทีม BarberBrain นะครับ ได้รับประตูไปมหาศาล <laughs> วันนี้ยิงได้หนึ่งประตูนะฮะแต่ตอนนี้ก็เข้าถึงสู่ช่วงเย็นแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ ต้องพักผ่อนแล้ว relax แล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามีน้องๆนะฮะเดี๋ยวเราไปหาน้องๆกันดีกว่า สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ โหตอนนี้นะคะก็จบงานแบบว่าแข่งขันฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะเป็นเวลาพักผ่อนของพวกเราแล้วนะคะก็อยากจะนำเสนอนิดนึงไปเราไปหาบูธเครื่องดื่มกันเลยดีกว่าค่ะ เจมสัน
ใช่ครับ
โอ้โห
บอกไม่ต้องคนให้กินโซดาก่อนแล้วค่อยตามด้วยเรา
หนักเลย
ผมนะครับอีกหนึ่งนะครับอย่าลืมผมนะครับ
กี่แก้วแล้วคะแก้วเดียวแต่ว่าเติมเรื่อย
ๆเติมเรื่อยๆดิฮะวันนี้โหเจมสันเขามาเต็มวันนี้
พี่คิมชวนครับผมมาเป็นเพื่อนมาเฉย
ๆผมเป็นคนดีเหล้าเบียร์ไม่เคยแตะ
มีเต็ปซิลไหม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพวกมึงคืออะไรเนี่ยข้างหลังเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วนี่ต่อต่อแถวทำอะไรเนี่ย
อ่ากินกินไมไมโล
อ๋อไมโลโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไมโลโรงเรียนโอเค อะไรเนี่ยฮะเติมโอวัลตินนะครับ โอวัลติน
เขินแล้วครับผม
BarberBrain สนับสนุน barber ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain เจมสันคอนเน็ก ใบมีดดอโค ดีแคช แอลแองเจิล
นี่นะฮะเราได้ทีมแชมป์แล้วนะครับวันนี้นะฮะเป็นทีม barber จากสุรินทร์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยหน่อยว่าทีมแชมป์เป็นไงวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
พวกผมออกจากสุรินทร์ประมาณห้าทุ่มไม่ได้นอนนะพี่มาอาบน้ำอาบน้ำที่นี่
มาแค่เจ็ดคนด้วย
ใช่ครับ
จริงๆทีมเขาให้สิบคนนะนี่ทีมนี้มาเจ็ดคนลงสนามหกคนแล้วก็สำรองหนึ่งคน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่อยากอยากร่วมสนุกกับทางช่าง ทีมพี่ช่างช่างกันครับอะไรเงี้ย
ยอดครับยินดีด้วยมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูทีมรองแชมป์กันบ้างนะฮะก็ฝีมือสุดยอดเหมือนกันนะกับทีมแบล็คแท็กนี่
สวัสดีครับกะมาเนี่ยกะตกรอบแรกเลยนะ
เล่นกันสมศักดิ์ศรีมากๆนะฮะแล้วก็จบด้วยสกอร์เท่าไหร่สามหนึ่งใช่ไหมโอ้สุดยอดนะฮะ
สนุกสนุกครับ
ยินดีด้วยเดี๋ยวได้รับรางวัลนะเป็นเป็นเหรียญเหรียญเงิน ครับผมงานเลี้ยงนะครับก็ย่อมมีวันเลิกลานะครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ Thailand Barber Cup สองพันยี่สิบสาม ครับพี่เต๋อครับ
ครับผมงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับผมผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกคน
ครับผม
ใบมีดดอโก้ครับผม
เจมสัน
ครับผมและที่สำคัญนะครับก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็คือดีแคชครับผม
เย้และท่านสุดท้ายนะครับ BarberBrain นะครับผม
BarberBrain สนับสนุน barber ไทยนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้นะครับผม
เราจะยกถ้วยนี่
ไปให้กับผู้ winner
ใช่ครับแชมป์ในรายการนี้ครับเย้